สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดภูเก็ตนำเสนอ
รายงานผลดำเนินงานไตรมาส 3 และไตรมาส 4
ระหว่างเดือนเมษายนถึงสิงหาคม 2568
ภายใต้จุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 จำนวน 4 ด้านดังนี้
1. ส่งเสริมการเรียนรู้ พัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับประชาชนในจังหวัดภูเก็ต
ส่งเสริมการจัดกิจกรรม 2 เมษายน วันรักการอ่าน ประจำปี 2568 ของสถานศึกษาในสังกัด สกร ระดับอำเภอเมืองภูเก็ต สกร ระดับอำเภอถลาง และสกร ระดับอำเภอกะทู้ เช่น
กิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน 5 ฐานการเรียนรู้ ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอกะทู้
การแข่งขันประกวดคัดลายมือ การแข่งขันประกวดวาดภาพระบายสีในหัวข้อ รวมใจภักดิ์ เรารักกรมสมเด็จพระเทพ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอถลาง
จัดโครงการพัฒนาห้องสมุดเคลื่อนที่ ส่งเสริมการอ่าน โดยเข้าร่วมในโครงการเทศบาลเคลื่อนที่พบประชาชนตำบลกะรน ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ วัดกะรน
ส่งบุคลากรเข้าร่วมประชุมพัฒนาหลักสูตร ส่งเสริมการศึกษา ตามโครงการคลังความรู้เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิต Thailand Soft Power Portal ปีงบประมาณ 2568 โดยสถาบันการศึกษาทางไกล เพื่อผลิตสื่อการเรียนรู้ วัฒนธรรม และแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต จังซีลอน มหานครแห่งอันดามัน สมุดบันทึกกิจกรรมการเรียนรู้ และเว็บบุ๊กโดยใช้ Google Sites
2. อบรมสัมมนา จัดอบรมและสัมมนาเพื่อพัฒนาทักษะและความรู้ให้กับประชาชน
โดยส่งครูและบุคลากรทางการศึกษาไปอบรมที่หน่วยงานต้นสังกัด ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือภาคีเครือข่ายเป็นผู้จัด และนำความรู้ทักษะที่ได้มาขยายผลให้ครูและบุคลากร รวมถึงผู้เรียนประชาชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบ ตลอดจนการนำผู้มีความรู้ในด้านต่างๆ มาอบรมให้กับประชาชนโดยตรง
เช่น ส่งบุคลากรร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านเทคโนโลยีดิจิทัลของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ หลักสูตร Content Creator ด้วย AI และมีนายเอกราช ชวีวัฒน์ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประธานการเปิดอบรม มีผู้เข้ารับการอบรมเป็นบุคลากรในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ทั่วประเทศจำนวน 158 คน เพื่อนำมาขยายผลให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาในบริบทพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
โครงการศูนย์อาชีพชุมชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ 1 อำเภอ 1 อาชีพ วิชาการสร้างแพทเทิร์นและตัดเย็บเสื้อผ้าสตรี เคบายาลินดา รุ่น 2 ณ อาคารผู้สูงอายุเทศบาลเมืองป่าตอง
3. การศึกษานอกระบบ รับรองคุณวุฒิและมาตรฐานการศึกษาตามระเบียบที่กำหนด
ในปี 2568 มีผู้เรียนที่ผ่านการรับรองคุณวุฒิและมาตรฐานการศึกษาของหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ทั้งสิ้นจำนวน 492 คน แยกเป็นเพศชาย 271 คน เพศหญิง 221 คน
นอกจากนี้
กรมส่งเสริมการเรียนรู้เริ่มนำการสอบเทียบระดับความรู้มาใช้ในปีพ.ศ. 2568 โดยสกร.ระดับอำเภอเมืองภูเก็ต สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดภูเก็ต จัดการสอบเทียบวัดความรู้ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ระหว่างวันที่ 26-27 เมษายน 2568 สนามสอบณวิทยาลัยสารพัดช่างภูเก็ต
2. การศึกษาออนไลน์ พัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ และเทคโนโลยี
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดภูเก็ต ส่งเสริมให้ครูนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการจัด